ปลาทูเพิ่งมา
แล้วพี่ปลาทูอร่อยมาก
แต่ปลาทูน่ะจริงๆแล้วจะเอาน้ำพริกปลาทูอะมาพรุ่งนี้
ค่ะ
ค่ะแล้วคราวนี้ลูกค้าก็แบบเดินมานี่พริกปลาทูหรอนี่พริกปลาทูหรออย่างเงี้ยตลอดเวลาก็เลยต้องเอาปลาทูขึ้นมาเลยเต็ม steam เลยค่ะ
ทีนี้ก็คือว่าเดี๋ยววันนี้พี่สามไม่เกินสามโมงครึ่งเดี๋ยวหมด
เดี๋ยวสามโมงก็ไปแล้ว
เดี๋ยวไปแล้วไปแล้วยังไงต่อ
วันนี้ฉันคงต้องอยู่ถึงสี่ทุ่มนะสินะ วันนี้ร้านฉันคงต้องอยู่ถึงสี่ทุ่มอะสินะ
ไม่เดี๋ยวเราจะรู้
เอ้ยขอบคุณมากค่ะ
ก็มาได้ค่ะที่น้ำน้ำพริกปลาแว่น
อร่อยทุกอย่างเลยแนะนำตัวนี้นะตัวนี้นะอร่อยมาก
ใช่แล้ว หอยลาย
กินไปแค่นิดเดียวอิ่มเมื่อหลังค่อยชิมนะกลับไปดูรถใหม่เนี่ย
บอกว่า
แนะนำได้เลยว่าอยากกินอีก
เออ
ค่ะค่ะให้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณพี่สารนะคะ
เราไปไหนกันอีกคะ
ไปดูดวงค่ะพี่พี่ธง
เรามาดูดวงกับสินแสสินแสครับวันนี้หนูจะขายหมดไหมคะสินแสมงคล
หมด
สินแสบอกบอกพี่ธงธงไปเลยค่ะเลือกหนึ่งไพ่
แน่นอน เลือกไพ่ดีกว่า
เลือกให้มาดูว่าวันนี้จะหมดไม่หมด
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่ค้าขายไม่อยู่ที่ลูกค้า อยู่ที่การเลือกให้
อยู่ที่การ
อ่า มาดู
ฉันขอใช้มือซ้ายเลือก มาดูกันนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งค่ะ ลายไพ่กับลายเสื้อนี่มันลายเดียวกันนะ
โอ้โห ได้ราชินีเหรียญเลย
เออราชินีเหรียญ
รวย
หาเงินได้รวยแน่นอน เดี๋ยวขอดู